อยู่ๆมันขึ้นว่า printer error code ห้าพันสอง นะครับ เป็นอย่างว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปดู error code ก่อน เข้าไปที่เมนู maintenance นะครับ ก็กดที่ตัวนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเลือกไปที่ อ่า มันจะมี maintenance นี่ครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกที่ noise nozzle check นะครับ กดโอเค รอสักครู่นะครับ ให้มันตรวจสอบหมึกนะฮะ เดี๋ยวมันจะพิมพ์ลงบนกระดาษออกมาให้เห็นนะครับ ว่าหมึกสีดำเป็นยังไง แล้วก็ หมึกสีของเราสภาพเป็นยังไงนะครับ มันจะพิมพ์เป็นลายเส้นออกมา นี่ <coughs> เราจะเห็นว่า มีหมึกดำนะครับ แต่ทำไมหมึกสีไม่มี หมึกสีจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วอยู่ต่อมาตรงนี้เป็น color นะครับ ซี วาย เค นะครับ มันหายไปเลย เหลือแต่ BK นะครับ หลังจากที่คิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็เลย ใช้ตัวนี้ครับ Ink Flush นะครับ และผลออกมานะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ก็คือ พอกด Ink Flush แล้วเนี่ย นี่ครับ สีออกมาครบเลยครับ โอ้โห แบบ ตอนแรกตกใจนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ นะนะครับ Ink Flush สามารถ ทำจากที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับ เนี่ย Ink Flush นะครับ หรือว่าทำจาก เอ่อแอปพลิเคชันในคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับ ซึ่ง ต้องติดตั้งตัวแอปของ Canon เข้าไปก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะสั่ง maintenance ดูบำรุงรักษาเครื่องจาก หน้าจอคอมเลย หรือว่าจะมากดที่เมนูแบบที่ผมกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ว่าจะ ไม่ได้ซะแล้ว อ่ะ Nozzle check นะครับ ให้ดูครับว่า ตอนนี้หลังจากที่ใส่ Ink Flush แล้วนะครับ นะฮะ จากอย่างนี้นะครับ ไอ้ color ข้างล่าง ซี เอ็ม บาย หายไปหมดเลยนะ นะครับ นี่นะครับ ไปเป็นอย่างนี้มาครบเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก่อน ก่อนทำนะครับ หลังทำนี่มาแล้ว ก่อนทำหายไปไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่าหมึกผมยังมีอยู่ ยกเอียงเนี่ยเห็นไหม น้ำหมึกยังมีอยู่ นะครับ ถ้าใครที่มีปัญหา หมึกหายไปหรือว่ามันจางหรืออะไรเงี้ยลอง ลองดูนะครับ